เปิดตำนาน ผีพรายน้ำสุดเฮี้ยน เรื่องเล่าริมน้ำที่ทำให้ชาวบ้านหวาดผวา จังหวัดอ่างทอง เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านต้นไม้ริมน้ำเจ้าพระยา ในค่ำคืนเดือนดับ ความมืดมิดปกคลุมไปทั่วคุ้งน้ำ แสงจันทร์ริบหรี่หลอดผ่านเมฆดำ ทำให้ผิวน้ำเป็นประกายวาววับคล้ายเกล็ดปลา แต่ในความสวยงามนั้นกลับซ่อนเร้นเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวที่ชาวบ้านจังหวัดอ่างทองต่างหวาดผวา เรื่องเล่าของผีพรายน้ำ ยายมาเล่าให้หลานสาวฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ดวงตาเหม่อลอย ราวกับเห็นภาพอดีตที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อก่อน สมัยยายยังเป็นสาวรุ่น แถวนี้ไม่ได้เจริญเหมือนสมัยนี้หรอกลูก บ้านเรือนปลูกห่างๆกัน ริมน้ำก็รกครึ้มไปด้วยต้นไม้ พื้นน้ำเจ้าพระยาก็ลึกและเชี่ยวกราดกว่านี้มากนัก แล้วยายเจออะไรมาเหรอคะ หลานสาวถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น ยายมาสูดลมหายใจลึก ยายเคยเห็น เคยเห็นกับตาตัวเอง ยายมาเล่าว่า เมื่อราวห้าสิบปีก่อน มีหญิงสาวชื่อสายใจ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านริมน้ำแห่งนี้ สายใจเป็นสาวสวย ผมยาว ผิวขาว รูปร่างอรชรอ้อนแอน เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆในหมู่บ้าน แต่สายใจกลับมีใจให้กับนายทองดี หนุ่มชาวนาที่ขยันขันแข็งและมีน้ำใจ ทั้งสองรักกันมาก มักจะพายเรือเล่นในแม่น้ำเจ้าพระยาในยามเย็น สายใจชอบร้องเพลง นายทองดีก็จะสีซอคลอตาม ความรักของทั้งสองหวานชื่นจนใครๆต่างอิจฉา แต่ความสุขมักอยู่ได้ไม่นาน วันหนึ่งในช่วงฤดูน้ำหลาก นายทองดีออกไปหาปลาในแม่น้ำเจ้าพระยา แต่เกิดพายุฝนกระหน่ำอย่างหนัก เรือของนายทองดีถูกคลื่นซัดจนอับปาง นายทองดีจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาชาวบ้านที่พยายามช่วยเหลือ สายใจเสียใจมาก ร้องไห้จนแทบขาดใจ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ร่างกายซูบผอมลงทุกวันวัน ยายมาเล่าว่า ตอนนั้นยายสงสารสายใจมาก พยายามปลอบใจเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล สายใจเอาแต่พร่ำเพ้อถึงนายทองดี ร้องไห้คร่ำครวญอยู่ริมน้ำทุกวัน คืนหนึ่ง สายใจหายตัวไป ชาวบ้านออกตามหากันให้วุ่น แต่ก็ไม่พบร่องรอยของสายใจเลย จนกระทั่งรุ่งเช้า มีชาวบ้านไปพบผ้าผลของสายใจวางอยู่ริมน้ำ ทุกคนต่างลงความเห็นว่า สายใจคงจะกระโดดน้ำตายตามนายทองดีไป แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้น หลังจากที่สายใจหายตัวไป ชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงเพลงแว่วหวานลอยมาจากกลางแม่น้ำในยามค่ำคืน เสียงเพลงนั้นไพเราะจับใจ แต่ก็แฝงด้วยความเศร้าโศก เสียงนั้นเหมือนเสียงของสายใจไม่มีผิด ยิ่งไปกว่านั้น ชาวบ้านหลายคนเริ่มเห็นเงาตะคุ่มๆในน้ำ เป็นเงาของผู้หญิงผมยาว สวมชุดไทยสีขาว กำลังว่ายน้ำเล่นอย่างสนุกสนาน บางครั้งก็เห็นมือขาวซีดยื่นขึ้นมาจากน้ำ ราวกับจะดึงใครสักคนลงไป เรื่องราวของผีพรายน้ำสายใจ แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างหวาดกลัว ไม่กล้าลงไปในแม่น้ำในยามค่ำคืน เชื่อกันว่าสายใจกลายเป็นผีพรายน้ำ คอยหลอกหลอนผู้คนและดึงพวกเขาลงไปในน้ำ ยายมาเล่าว่า ตอนนั้นยายไม่เชื่อเรื่องผีสางอะไรหรอก คิดว่าชาวบ้านคงจะคิดกันเอง แต่คืนหนึ่งยายได้เจอกับตัวเอง คืนนั้นยายมาต้องพายเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อไปเยี่ยมญาติที่อยู่อีกฝั่ง ระหว่างที่พายเรืออยู่กลางแม่น้ำ ยายก็ได้ยินเสียงเพลงแว่วหวานลอยมาจากกลางน้ำ เสียงนั้นเพราะมาก แต่ก็ทำให้ยายขนลุกซู่ ยายมองไปรอบๆตัว เห็นเพียงความมืดมิดและผิวน้ำที่เป็นประกายวาววับ ยายพยายามเร่งฝีพาย แต่เสียงเพลงนั้นกลับยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นเอง ยายเห็นเงาตะคุ่มๆในน้ำ เป็นเงาของผู้หญิงผมยาว สวมชุดไทยสีขาว กำลังว่ายน้ำเข้ามาใกล้เรือของยาย ยายตกใจสุดขีด กรีดร้องออกมาสุดเสียง พยายามพายเรือหนี แต่เงาในน้ำนั้นกลับว่ายตามมาอย่างรวดเร็ว ยายเห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น เป็นใบหน้าของสายใจ สายใจยิ้มให้ยาย ยิ้มที่เยือกเย็นและน่ากลัว มาเล่นด้วยกันสิ สายใจพูดด้วยน้ำเสียงหวานหยดย้อย แต่กลับให้ยายขนหัวลุกชัน ยายรวบรวมสติ พยายามพายเรือให้เร็วที่สุด ในที่สุดก็สามารถขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย หลังจากคืนนั้น ยายมาก็ไม่กล้าลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาในยามค่ำคืนอีกเลย และเชื่อมั่นว่าเรื่องราวของผีพรายน้ำสายใจเป็นเรื่องจริง ยายมาเล่าเรื่องนี้ให้หลานสาวฟัง เพื่อเตือนสติให้ระมัดระวัง อย่าประมาทกับอันตรายที่ซ่อนอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำที่มีชีวิต มีทั้งคุณและโทษ เราต้องเคารพและให้เกียรติเขา ยายมากล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง เรื่องเล่าของยายมาทำให้หลานสาวขนลุกซู่ ไม่กล้าที่จะมองลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาในยามค่ำคืนอีกเลย เรื่องเล่าของผีพรายน้ำสายใจยังคงเล่าขานกันในหมู่ชาวบ้านจังหวัดอ่างทองจนถึงทุกวันนี้ เป็นเรื่องราวที่เตือนใจให้ระลึกถึงความสูญเสีย ความรัก ความอาฆาต และความน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ในสายน้ำ จบตอน เสียงหมาหอนโหยหวนดังมาจากหมู่บ้านริมน้ำ แสงไฟจากบ้านเรือนส่องสว่างหลอดออกมาจากช่องหน้าต่าง ท่ามกลางความเงียบสงัดของค่ำคืน ยายแก่ผู้หนึ่งนั่งอยู่หน้ากระท่อมเล็กๆ
ของตนเอง มองไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยสายตาเหม่อลอย ยายชื่อยายเมียน เป็นหมอผีประจำหมู่บ้าน ใครต่อใครต่างก็เกรงกลัวในอาคมของยายเมียน แต่ถึงกระนั้น ชาวบ้านก็ยังคงมาขอความช่วยเหลือจากยายเมียนอยู่เสมอ เมื่อมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ หรือเมื่อต้องการจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย คืนนี้ ยายเมียนรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ผิดปกติแผ่กระจายออกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา มันเป็นพลังงานที่เย็นเยียบและน่าสะพรึงกลัว ยายเมียนรู้ได้ทันทีว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยายเมียนพึมพำกับตัวเอง ทันใดนั้นเอง ยายเมียนก็ได้ยินเสียงร้องไห้แว่วมาจากริมน้ำ เสียงนั้นเศร้าสร้อยและเจ็บปวดราวกับหัวใจกำลังแตกสลาย ยายเมียนลุกขึ้นยืน เดินไปยังริมน้ำอย่างช้าๆ เมื่อไปถึงริมน้ำ ยายเมียนก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่ง นั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ริมตลิ่ง หญิงสาวคนนั้นสวมชุดไทยสีขาว ผมยาวสยายลงมาปิดบังใบหน้า แต่ยายเมียนก็จำได้ทันทีว่าเธอคือสายใจ หญิงสาวที่จมน้ำตายไปเมื่อหลายสิบปีก่อน สายใจ เจ้ากลับมาทำไม ยายเมียนถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา สายใจเงยหน้าขึ้นมองยายเมียน ดวงตาของเธอแดงก่ำไปด้วยน้ำตา ยายเมียน ช่วยฉันด้วย สายใจพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ช่วยอะไร เจ้าตายไปแล้ว จะให้ยายช่วยอะไรได้ ยายเมียนถามกลับ ฉันถูกขังอยู่ในแม่น้ำ ฉันอยากจะไปเกิดใหม่ แต่ฉันไปไม่ได้ สายใจตอบ ทำไมถึงไปไม่ได้ เพราะฉันยังห่วง ฉันยังห่วงนายทองดี ยายเมียนถอนหายใจออกมา นายทองดีก็ตายไปนานแล้ว เขาไปเกิดใหม่แล้ว เจ้าก็ควรจะปล่อยวางได้แล้ว ไม่ ฉันทำไม่ได้ ฉันยังรักเขา ฉันอยากจะอยู่กับเขา สายใจพร้อมกับร้องไห้ออกมาอีกครั้ง ยายเมียนมองสายใจด้วยความสงสาร เธอเข้าใจถึงความรักที่ฝังรากลึกอยู่ในใจของสายใจ แต่ยายเมียนก็รู้ว่าการยึดติดกับอดีตจะทำให้สายใจต้องทนทุกข์ทรมานไปตลอดกาล สายใจฟังยายนะ ความรักไม่ใช่การยึดติด แต่การปล่อยวาง ปล่อยให้นายทองดีไปสู่ภพภูมิที่ดี ปล่อยให้ตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ ยายเมียนพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน สายใจส่ายหน้า ไม่ ฉันทำไม่ได้ ถ้าเจ้าไม่ปล่อยวาง เจ้าก็จะไม่มีวันได้ไปเกิดใหม่ เจ้าจะกลายเป็นผีพรายน้ำที่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ไปตลอดกาล ยายเมียนพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สายใจเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองยายเมียนอีกครั้ง แล้วฉันต้องทำยังไง สายใจถาม เจ้าต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นายทองดี ขอให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดี และขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรที่เคยทำไว้ ยายเมียนตอบ สายใจพยักหน้า ฉันจะทำตามที่ยายบอก ยายเมียนยิ้มให้สายใจ ดีมาก ยายจะช่วยเจ้าเอง ยายเมียนเริ่มทำพิธีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้นายทองดี และขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรให้กับสายใจ พิธีดำเนินไปจนถึงรุ่งเช้า เมื่อแสงตะวันเริ่มสาดส่อง สายใจก็ค่อยๆเลือนหายไป ก่อนที่สายใจจะหายไป เธอหันมายิ้มให้ยายเมียน รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ ขอบคุณยายเมียน สายใจพูดเบาๆ หลังจากที่สายใจจากไป ยายเมียนก็รู้สึกถึงพลังงานที่ผิดปกติในแม่น้ำเจ้าพระยาค่อยๆจางหายไป ยายเมียนรู้ว่าสายใจได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้ว เรื่องราวของสายใจและยายเมียน กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่บ้านริมน้ำแห่งนี้ เป็นเรื่องราวที่สอนให้รู้ว่า ความรักไม่ใช่การยึดติด แต่การปล่อยวาง และการทำบุญอุทิศส่วนกุศล จะช่วยให้ดวงวิญญาณที่ทุกข์ทรมานได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี จบตอน